ครับนี่คือ กล่องคือ Curtis หนึ่งสองหกสี่นะครับ เรากำลังจะทำการ test โดยการต่อ test ภายนอกนะครับ ก็มี contact แล้วก็ชุดเฟืองนะครับ ถ้าเป็น หนึ่งสองสี่เวลา test เนี่ยพอเปิดมาปุ๊บเนี่ย มอเตอร์จะหมุนเลยนะครับ เพราะว่าต่างชนิดของคันเร่งกัน นะครับแต่ก็สามารถ test ได้คร่าวๆนะครับ แล้วก็เราไม่สามารถเข้าไปเซตโปรแกรมได้ครับเพราะเป็นเขาจะอยู่ในรถของ EZGO นะครับเขาจะ เป็น <coughs> ลิขสิทธิ์ของไอ EZGO นะครับ แต่ถ้าเราใช้ตัวเซตของ อ่าพวก Curtis พวกอะไรพวกนี้ครับ มันจะดูอ่า ดูได้เฉพาะแค่โค้ด error นะครับ แต่ไม่สามารถไปแก้ไขพารามิเตอร์ได้นะครับ ก็ข้อนี้ข้อแตกต่างครับ แต่กล่องจะเหมือนกันนะครับ ลักษณะภาย ภายนอก โอเคครับ แล้วก็จะมี error code ขึ้นตลอดนะครับ เพราะว่าไม่รับกันนะครับมันมี แต่เราก็จะ test ได้ว่ามอเตอร์ กล่องทำงาน <coughs> หรือเปล่าเท่านั้นนะครับ หรือว่าเงียบไป คือหลักๆ เราจะดูที่ contact นะ ถ้าเปิดมาต่อ key switch ต่อเซนเซอร์ทุกทุกอย่างถูกต้องเนี่ย contact จะทำแล้วก็อ่า มอเตอร์จะหมุนนะครับ แล้วก็สามารถ vary คันเร่งได้นะครับ ก็เท่านี้ก็แสดงว่ากล่องนี้ก็ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ คือค่อนข้างที่จะปกตินะครับ อันนี้สำหรับ test กล่อง หนึ่งสองหกสี่ นะครับ แต่ถ้าเป็นยี่ห้ออ่าอ่า part อื่นก็ test ได้ปกตินะครับ แต่จะต่างกันแค่แค่กล่องนี้นะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ